ประชาไทนิวออนไลน์ครับ
วิกแทบแตกผู้ปกครองชาวบ้านนับพันคนแห่ชมลูกหลานชกมวยไทย จากที่เล่าเรียนมาก่อนชมคู่เอกนายกอบต.ชกกับตลกดังจ๊อดเชิญยิ้ม วันพุธที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีเข้าสู่วันใหม่ที่เวทีมวยไทยงานบุญวัดหนองเสือตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราประชาชนทั่วไปชาวบ้านผู้ปกครองนับ หนึ่งพัน คนทั้งยืนทั้งนั่งร่วมชมเชียร์ให้กำลังใจนายกัมปนาทชูสุวรรณนายกอบต.เกาะขนุนที่ขึ้นชกมวยไทยกับตลกดังอย่างจ๊อดเชิญยิ้มในกิจกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาศิลปะมวยไทยนำเยาวชนลูกหลานห่างไกลยาเสพติดในงานบุญณวัดหนองเสือที่ต้องบอกเลยว่าทางผู้ปกครองชาวบ้านทั่วไปเนืองแน่นตั้งแต่ทางเข้ายันขอบเวทีมวย ซึ่งช่วงหัวค่ำจนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นการนำเยาวชนน้องๆนักเรียนในแต่ละโรงเรียนของตำบลเกาะขนุนที่ผ่านการฝึกอบรมศิลปะแม่ไม้มวยไทยนำป้องกันภัยต่างๆที่สอนโดยนายกกัมปนาทชูสุวรรณตามโครงการนำเยาวชนลูกหลานห่างไกลยาเสพติดด้วยการอนุรักษ์ขุนแผนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้านบนเวทีจะเห็นน้องๆใส่ชุดตามหลักสากลมีการป้องกันอย่างดีมีการรำไหว้ครูที่สวยงามถูกต้องการชกมวยของหนูน้อยไม่แพ้มวยมืออาชีพทั่วไปทั้งผู้ปกครองเพื่อนๆเด็กๆร่วมชมร่วมเชียร์ติดขอบสนามอย่างสนุกสนานซึ่งท่านนายกกัมปนาทในฐานะ ครูผู้สอนศิลปะแม่ไม้มวยไทยก็ยังขึ้นเป็นกรรมการห้ามมวยบนเวที ช่วงกลางดึกเข้าสู่เช้าวันใหม่ความมันบังเกิดเมื่อมวยคู่เอกนายกกัมปนาทชูสุวรรณขึ้นชกกับจ๊อดเชิญยิ้มที่ยังไม่ทันต่อยก็สร้างเสียงฮือฮานายกมีการไหว้ครูรำมวยไทยที่หาดูได้ยากจนจ๊อดเชิญยิ้มหลับอยู่มุมเวทีเพราะรอนายกรำมวยและความสนุกสนานก็เกิดขึ้นทันทีเมื่อเริ่มยกที่หนึ่งซึ่งนายกกัมปนาทเป็นอดีตแชมป์มวยไทยมาหลายเวทีจึงมีพื้นฐานเบสิกเปิดหน้าให้จ๊อดชกสร้างเสียงฮือฮาสมการรอคอยของผู้มารอชมนับพันคนก่อนที่จะจบลงด้วยผลเสมอรับถ้วยรางวัลไปทั้งสองคน อย่างไรก็ตามความสนุกสนานในงานบุญครั้งนี้ทางนายกกัมปนาทชูสุวรรณก็ได้กล่าวขอบคุณผู้ปกครองที่ให้ความสำคัญในกีฬาแม่ไม้มวยไทยนำลูกหลานห่างไกลยาเสพติดถือเป็นการร่วมอนุรักษ์สร้างภูมิคุ้มกันป้องกันภัยให้กับลูกหลานและโรงเรียนได้เป็นอย่างดี สราวุธบุญสร้างผู้สื่อข่าวประชาไทยนิวออนไลน์ ฉะเชิงเทรา
ที่ยินกลางเวทีกรรมการจะจูมือนะครับ ต้องขายพวงมาลัยครับมวยคุณนักมวยแต่งตัวเสร็จแล้วไปทางพวงมาลัยน้ำเงินน้ำเงินชนะน้ำเงิน ดีใจใหญ่เลยดีใจใหญ่เลย เพลงอะไร นี่ทำยังไงมวยคู่สี่เป็นเป็นแต่งตัวนี่ครับ คู่ห้าด้วยเดี๋ยวคู่ห้ารอเดี๋ยวคู่สี่เป็นด้านของเด็กชายกิตพลเข็มทองครับ ชื่ออารมณ์ สรในครับ พัชรดนัยโพน้อยสิบเอ็ดครับ ครับสิงห์ทองกับเด็กหญิงนภาพรศรีสิริโชคชัย ทางด้านจ๊อบเชิญยิ้มนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับเสียงมันอาจจะไม่ค่อยได้ยินหรือยังไงก็มาบอกกันเลยนะครับ
พร้อมไหมครับนายกพร้อมไหมครับ
ที่เป็นเยาวชนต้นกล้าตอนนี้ในยกที่สองครับ
ฟิต ฟิตมากี่วันครับเนี่ย พร้อมมาหนึ่งอาทิตย์นะครับ
ขอเลือกเพียงนะครับ
อ่า
ต่อยได้ไหมต่อยได้ไหมต่อยได้ไหมต่อยได้ต่อยนะ เทวดาก็สั่งหยุดต้องหยุด ชื่อไว้ นี่คือเยาวชนต้น คุณตายอยู่ไหนคุณตายครับคุณตายเจอด้วยไหวไหมตายเชิญเชิญ
ได้แชมป์ที่ไหนเนี่ย ภาคใต้นะ นายกเล่นก่อน ช่วงต่อไป
เดี๋ยว
ทำไม
ใครเปรียบมวย
กรรมการวัด
มึงถามนายกสิหนักกี่กิโล
ประมาณร้อยโล
แล้วกูหนักกี่ขีด
พวงมาลัยด้วย
เฮ้ยของเราไม่เห็นมีใครมาให้อะไรเลย
จับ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 
นั่งเก่งก็ เอาละเอาละอ๋อกูอัพได้เลยนะ
นายกกัมปนาทชูสุวรรณนะครับท่านจะไหว้ก่อน อย่านะอย่านะครับอย่านะครับนายกนะฮะ
พี่โฮพี่โฮอย่ายุ่งครับ
นักมวยผมสู้คนนะครับ อดีตดาวดัง
ไหว้ก่อน
นี่เป็นไง
หรือจะไหว้พร้อมเขา
การไหว้ครูแต่ละครั้งนั้น
อ่านี่เขามีโยกเขามีโยก
เป็นการ นึกถึงครูบาอาจารย์
เฮ้ยทำไมมันต้องไหว้พร้อมกันไม่ใช่เหรอ
ไอ้ของเราไม่ได้ของของเราห้องน้ำก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่ได้ เอ๊ะแต่ไหว้สวยๆ
ทานไข่ทานไข่วันละแปดฟอง
โอ้โหสุดยอด
ambulance อยู่ไหนขับเข้ามาด่วนเลย รถ ambulance
ปกตินักมวยเด็กเราต่อยกี่นาที
ครับอ้าว
โอ้ไหว้ไหว้ไหว้นี่ท่าทางเป็นไง
สุดยอดนี่นะครับ
นะ
เห็นท่านนายกหายใจแรงๆไม่ใช่หอบ
มาเยอะมาเยอะบังวะ โอ้โหกินนานแม่งไม่ยอมมานี่ไม่ใช่เลยเดี๋ยวไอ้สัตว์มาแล้ว โอ้โห สุดยอดเลย โอ้ใครเขาสอนมันวะนะ
มาจากเขมรเนี่ย
อ๋อคนเขมร
ซอยคะแนนกัน
ถูกต้องแล้วหันหลังให้เมนนะ
การไหว้ครูนั้นจะต้องนึกถึงครูบาอาจารย์
เสกอันนี้เสกเสก
แต่ว่า
เสกเสก เงี้ยวโอ้โหแต่ต้องปลูกต้องปลูกนะฮะปลูกของ
เดินทางมาไกลเหนื่อย
เออ เนี่ยเนี่ย
เหนื่อย
เฮ้ยเฮ้ยใช่เลยใช่เลยเฮ้ย
เอ้ยมันต้องอย่างนี้
ใช่ใช่เออใช่ใช่
เออต้องอย่างนี้
ไม่เป็นธรรมดาเลยคู่นี้
ไม่ธรรมดา
โอ้โหลีลาแต่ละคน
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
มันท่าอะไรเนี่ย มันท่าอะไร
การไหว้ครูของคนเรามันไม่เหมือนกัน
ทำไมมันนั่งขัดสมาธิ ท่าอะไร อะไรทำอะไรเอาอ๋อท่าซอยกัญชานะยำกัญชานะ
อ๋อ ไม่เอาให้ทานนี้ไม่เอาเด็กเยอะ
อ๋อ ผู้สู้ต่อสู้ไงว่าข้ายำกัญชาเป็น
อันนี้คือป๊อกเด้งอีกแล้วครับป๊อก
แล้วเอาเพราะด้วยโอ้โหยังมีแจกพ็อกเด้
แดกครับแดกอันนี้แดกครับแดกครับแดก
มึงก็ไม่น่าชกมวยแต่เข้าบ่อนดีกว่าโอ้แดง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 
ต่อไปไหมว่าไปแล้วพลาแผนสอนดอกที่สอง
เนี่ยเอาเอาเอาไปดอกเดียวเปล่าดูดี
เฮ้ยเอามาหลายดอก
เอาเอาโอ้ยดอกอ้าวแล้วลูกเชือกนายกยังไงนายก เชือกเชือกเลย อ่าแล้วมันไม่เรื่องเลยแบบเนี้ย
อีกหลาย ๆ เรื่องนะที่ผมทำให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวตำบลและทุกคนนะถ้าฝากตามหลักเกณฑ์จะได้
ไอ้นายกเราก็นายกเราไอ้เจ้า
น็อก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 
ยัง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 
น็อกน็อก
ยายายา
โอ้โห
จับไปครูจับไปครูจับไปครู
เดินเยอะๆโอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
หันหลังให้
เออการรับเก้าอี้มาดิเออเก้าอี้มา
เราจะให้น้ำกันนะครับก่อนนี้มาเป็นการพักยกให้น้ำพี่เลี้ยงจะสอนมวยพี่เลี้ยงจะจอต่อยท้องจอต่อยท้องจอต่อยท้องนายกตีศอกออกตีศอกออกออกนายกออก
โอ้ย ไหนบอกนายกไม่มีแรงไง โดนแล้ว เฮียเหนื่อยแล้ว เอาคุณพี่เชิญครับ
ตีเขาจอมลงคอตีเขาลงคอตี ตี ตี
โดนอีกแล้วโอ้ยหาเลย อ่า
ออกเสมอ ขอเสียงตบมือให้นักมวยสองท่านหน่อยครับ
โอ้โห
ท่านดาราตลกชื่อดังของเชิญยิ้มของเรานะคะได้ให้เกียรติมาสร้างสีสันนะคะ
ครับผม จอร์จเชิญยิ้ม มาครับ